สวัสดีค่ะพี่น้องมาชมบรรยากาศ บ้านเชียงแสนนะคะ โอ้โหได้อะไรคะเนี่ย โอ้โหเพรียบเพรียบ เบิ่งเด้อ ปลากล้วยปลากล้วยโอ้ย จะไปยังงูนี่เต็มไปหมดเลย มีกล้วยวะนะกล้วยกันล้น มีกล้วยตกด้วยนี่ หมูเสียงนกเสียงกาเนาะเจ้าเจ้าคุณมะพร้าวเนาะ คุณมะพร้าวว่าพี่น้องโอ้ยคักขนาดเนาะ บรรยากาศ หลังบ้าน <laughs> ชมบรรยากาศหลังบ้านกับพี่น้อง <laughs> บ้านเชียงแสนของกินมากมายนะคะ อืม เยอะแยะ เต็มรถเต็มลาเลยมาเบิ่งดู มีอย่างเนี่ย กล้วยบานเลย นี่ ได้กล้วยอีกแล้วนะจ๊ะกล้วยนะจ๊ะเบิ่งแม่โอ้ยกล้วยทั้งสองกล้วยอ้วนตุกอ้วนตุกเลย เพียบเพียบพร้อม อ่าสำเร็จบรรยากาศ มีกล้วยนะคะ บ่